สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราชาว Bangkok Esports กันอีกครั้งแล้วนะครับ กับในช่วงของการอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในวงการเกมและก็ Esports เหมือนเช่นเคยเลยนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวที่เชื่อว่าแฟนๆของพี่เอก Heartrocker และก๊วนโบ๊ะบ๊ะจะต้องมาอัปเดต patch ใหม่กันซะหน่อย เมื่อพวกเขาจะไม่ได้เป็นก๊วนโบ๊ะบ๊ะอีกต่อไปแล้วนะครับอ่าแต่ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะครับ เพราะว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรที่จริงจังขึ้นกว่าเดิม มันคืออะไรและมีที่มาที่ไปแบบไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel เจ็ด สอง ตอนนี้ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ อย่างที่พวกเราน่าจะทราบกันดีว่า พี่เอก Heartrocker เป็นยูทูบเบอร์สายเกมที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมากๆ แม้จะผ่านมาเป็น สิบ ปีแล้ว ก็ยังมีคนที่ติดตามอย่างเหนียวแน่น และยังคง top form ไม่เปลี่ยนแปลงมาในทุกยุคทุกสมัยอย่างแท้จริง ซึ่งแม้ในอดีตพี่เอก Heartrocker จะทำช่องคนเดียว มีการไปรวมตัวกับคนอื่นบ้างประปราย แต่มันก็ไม่ได้มีก๊วนไหนที่เป็นพิเศษเท่าไหร่นัก จนกระทั่งมาถึงในยุคปัจจุบันที่เราจะเห็นได้เลยว่าพี่เอกมีการเล่นเกมกับบรรดาก๊วนอย่างโบ๊ะบ๊ะที่มีน้องๆหลายคนด้วยกันเข้ามาอยู่ในทีมนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่เคซีกพี่เบส น้องแพตตี้ พี่บราวนี่ และคนอื่นๆ รวมแล้วเป็น สิบ ชีวิตด้วยกันเข้ามาอยู่ในทีมโบ๊ะบ๊ะทีมนี้ โดยเราจะเห็นได้จากการที่พวกเขาเล่นหลายเกมด้วยกันทั้ง Among Us Valorant Dead by Daylight และเกมอื่นๆ ที่มีการไปออกอีเวนต์ด้วยกันบ้าง อย่างสม่ำเสมอจริงไหมล่ะครับ แน่นอนมันสร้างความบันเทิง และทำให้น้องๆของพี่เอกนั้น ได้เป็นที่รักของแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดดูเหมือนพี่เอก Heartrocker และก๊วนอีก เก้า ชีวิตด้วยกัน จะเริ่มทำอะไรที่จริงจังกว่าแค่การเล่นเกมด้วยกันมากขึ้น โดยล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา พี่เอกได้มีการปล่อยคลิปตัวหนึ่ง โดยพิมพ์ชื่อคลิปแค่สั้นๆว่าใส่นัว ที่ในตอนแรกก็เลยทำให้ทุกคนงุนงงไปตามๆกันเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเมื่อเราได้เข้าไปดูในคลิปนั้น ก็จะพบบรรดาแก๊งโบ๊ะบ๊ะทั้ง เก้า คน มาพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย และมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น ถึงการมาเจอกันของทุกคนว่ามาอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไร และแน่นอนจุดเชื่อมโยงของทุกคนนั้นก็คือพี่เอก Heartrocker นั่นเองล่ะครับ โดยช่วงหลังจากที่ทุกคนเล่าเรื่องของตัวเองเสร็จแล้วนั้น พี่เคซีที่ดูจะเป็นคนดำเนินรายการจำเป็นนั้น ก็ได้มีการเปิดประเด็นที่มาพูดคุยกันในวันนี้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร และได้รู้ว่าหลังจากนี้จะไม่มีโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่อีกต่อไปแล้ว และเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นใส่นัวแฟมิลี่แทนนั่นเองล่ะครับ ส่วนเหตุผลจะเป็นเพราะว่าอะไร และทำไมมาอยู่ในจุดนี้ได้ เราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มต้นณวันนั้นที่ผมได้โจทย์จากคุณเอกมาว่าแบบเฮ้ยมารวมตัวกันแล้วก็แบบเฮ้ยติดต่อประสานงานภายนอกให้กับน้องๆได้ด้วยหรือเปล่าผมได้รับโจทย์มาแล้วก็นั่งคิดนั่งคิดอยู่สักพักเฮ้ยกูจะไหวหรือเปล่าวะมันจะหนักไปหรือเปล่าวะมันจะนู่นนี่หรือเปล่าวะสักพักก็เราก็ได้มาคุยกันทั้งสิบคนหนึ่งครั้งณตอนนั้นนะครับแล้วก็เหมือนตั้งโจทย์กับทุกคนว่าเฮ้ย เราทดลองกันดีกว่า สักระยะเวลาหนึ่ง สอง เดือน สาม เดือนว่าไป ถ้าณตอนนั้นทุกคน happy เราจะทำการจัดตั้งบริษัทขึ้นมา เราจะจัดตั้งทีมขึ้นมาอย่างจริงจังว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่ที่ใช้ชื่อนี้แข่งแล้วนะ มันจะเป็นชื่อที่มีความเป็นทางการมากยิ่งขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการติดต่อทั้งหลายแหล่ด้วยครับ ทั้งโลกภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสินค้าเรื่องอะไรก็ตามแต่ ก็จะติดต่อมาที่จุดๆเดียวเลย อันนี้คือโจทย์ณวันนั้นที่เรารับทราบพร้อมกัน แล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันจะ happy หรือเปล่า ถัดไปเป็นเรื่องของชื่อดีกว่า จริงๆในณที่นี้เนี่ยทุกคนต่างรับทราบเรื่องชื่อกันแล้วแหละว่า ชื่อที่จะประกาศสู่โลกภายนอกออกไปนะแทนพวกเราทั้ง สิบ คนเนี่ยใช้ชื่ออะไร แต่ผมขอไม่เป็นคนประกาศเองแล้วกันนะครับ เชิญเชิญท่านผู้นำเลยครับ
ท่านผู้นำ
คือไงก้าที่ตอนแรกเราก็บอกแล้วว่าเป็นชื่อโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่
ยืนยืน
คือน้ำลาย
ใช่ปะ มันจะดูแบบว่าไม่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่อ่ะนี่มีชื่อที่เป็นทางการแล้วไงก้าใช่
คือตอนนั้นที่เรานั่งคิดว่าเอ้ยการที่จะใช้แบบเอ้ยโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่หรืออะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูเหมือนแบบ
มันมันดูเล่น ๆ ไปอ่ะมันมันไม่เป็น
มัน
เออ
ทางการ
ใช่ มันดูเขิน
ใช่ๆเราต้องการชื่อที่ซีเรียสกว่านี้
มันดูเขินเวลาผมรับโทรศัพท์ อา
แล้วเวลาเรา
ใช่
เวลาผมรับโทรศัพท์แล้วเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ติดติดต่องานกับ
เออใช่
ต่างประเทศอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะงง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เรา
มันจะมันจะเขิน
ลองคิดดูนะพี่จากที่เราเล่ามาทั้งหมดทุกคนอยู่ดีมารวมกันได้มันคือการใส่นัวไงพี่
ก้าสาม สอง หนึ่งครับ
ชื่อของพวกเราก็คือโบ๊ะเบ๊ะเออล้อเล่น ชื่อของพวกเราก็คือนะครับ ใส่นัวครับผม
สุดยอดมากก้า
ซึ่งนั่นแหละครับก็คือที่มาว่าในตอนนี้พวกเราคงไม่สามารถเรียกก๊วนของพี่เอก Heartrocker ว่าเป็นโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่ได้กลายมาเป็นใส่นัวแฟมิลี่ที่เป็นทางการมากขึ้น เอ หรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้พวกเขาก็ได้มีการรวมตัวกันเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลทุกคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันของพี่เอก Heartrocker มีการทำอะไรที่เป็นทางการมากขึ้นนั่นเองล่ะครับ ทั้งในเรื่องของการรับงานและสปอนเซอร์ต่างๆ ก็จะทำได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วย โดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้มีการประกาศออกไปนั้น แน่นอนว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับของพี่เอก Heartrocker ที่รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ก็มีความเคลื่อนไหวขึ้นมาในทันทีล่ะครับ เพราะได้มีการเข้ามาคุยเพิ่มเติมกันในกลุ่มว่า อย่างนี้เนี่ยเราใช้ชื่อแฟนคลับว่าอย่างไรดีล่ะ จนถึงขนาดที่ว่ามีการเปิดผลโหวตกันเลยทีเดียวล่ะครับภายในกลุ่ม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า จะไปจบที่ชื่อไหนนะครับ นอกจากนี้แล้วกระแสโดยรวมของบรรดาแฟนคลับ ต่างก็ดีใจ และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนก๊วนใส่นัวนี้ใหม่กันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนล่ะครับ โดยล่าสุดนั้นดูเหมือนว่านอกจาก product ที่ปรากฏในคลิปใส่นัวตัวเปิดกันไปแล้ว ดูเหมือนจะมีคนได้เห็นพี่เอก Heartrocker ไปอยู่บนสินค้าอีกครั้ง นั่นก็คือเจ้าโดริโทสซองที่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนี้จะเจอชาวร้อนในไปดักตบเอาให้หมดจากร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศไทยอย่างแน่นอนล่ะครับ โอเค ก็กลับพบกับพวกเราชาว Bangkok Esports กันอีกครั้งแล้วนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับผม ก็นะฮะข่าวแค่ต้นอาทิตย์เนี่ยก็มีเรื่องราวให้เราอัปเดตกันแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนของพี่เอก Heartrocker แล้วก็ก๊วนโบ๊ะบะสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีการอัปเดต patch กันบ้างแล้วล่ะเพราะเขาได้เปลี่ยนชื่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมคือต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยอ่าถ้าเกิดมองในแง่ของเรียกว่าไงนะ
ใช่แหละ อืม อืม
อ่าความความจริงจังอะ
อืม
หรือมองในทางคืออาจจะมองคือคือด้วยความที่พวกเราทำช่องมาเงี้ย
อืม อืม
ก็อาจจะมีมุมมองที่อาจจะแตกต่างกับแฟนคลับนิดนึงตรงที่ว่ากูอาจจะคิดว่าเหมือนแบบ
อืม อืม
พอมันเป็นการจัดจัดตั้งอะไรขึ้นมาเป็นทางการอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแฟนคลับที่ติดตามกวนนี้อยู่เพราะว่าเหมือนเขาวางแผนระยะยาวไปแล้วไงเออ
อืม อืมอืม
พอมันทำอย่างเงี้ยเป็นทางการขึ้นนะ เราก็จะทำอย่างนู้นอย่างนี้ต่อเป็น
อืม
step เป็นอะไรมากขึ้น
อืม
ก็จะก็แฟนคลับก็มั่นใจแล้วว่าเออพวกเขาก็น่าจะอยู่กันอีกนาน
ใช่ถูกต้องก็ถือว่าจริงๆนะในความคิดกูคือมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่ว่าเหมือนกับเหมือนกับเขาเรียกนะมันเหมือนกับเป็นอะไรการรวมตัวกันของ content creator มันทำให้เหมือนกับมันมี manpower มากขึ้นกว่าเดิมด้วยในแง่นั้นนะแบบเออเนี่ยเรารวมตัวกันแล้วเราก็เหมือนกับ มีพลังที่จะไปแบบว่าดีลงานต่างๆได้ถ้าพูดถึงในแง่ที่ว่าเขาเป็น content creator นะ
ก็ชีวิตความเป็นอยู่ก็คงดีจะดีขึ้น
ใช่ถูกต้องซึ่งก็นะดีอยู่แล้วแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วยมากๆเลยนะกับการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ตอนนี้กูกำลังรอชื่อมาอยู่ว่าจะเป็นชื่ออะไรเพราะกูก็อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน
หมายถึง member ใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องไม่ไม่ถือว่าตอนนี้มันแบบไม่ใช่สมัยก่อนก็เป็นแก๊งกวนโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่เลยถูกปะล่ะแต่ทีเนี้ยเหมือนกับพวกแฟนคลับเขาก็กำลังตกลงกันอยู่ว่าแล้วอย่างนี้เนี่ย
member YouTube อ๋อ
มันควรจะเป็นชื่อไหนชื่อใหม่อะไรดีสำหรับแฟนคลับที่เป็นด้อมนี้
อ๋อคือกำลังคิดชื่อที่เอาไว้เรียกคนที่เป็นแฟนคลับอยู่ว่าจะอะไร
ใช่ แฟนคลับใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องก็กำลังรอดูอยู่ว่าเป็นยังไง ซึ่งอันนี้จริงๆกูมองที่เรียกว่านะเหมือนได้เห็นอีกก้าวหนึ่งของพี่เอกเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามมานานอย่างเช่นผมเนี่ยก็จะรู้ว่าสมัยก่อนอ่ะพี่เอกก็ทำคนเดียว ก็ก็เหมือนกับอาจจะมีแค่เหมือนกับพี่เอกเอ้ยพี่เบสกับพี่เคซีหรือคนอื่นๆเองเล็กปะปายแล้วก็เหมือนกับทำคนเดียวมาโดยตลอดซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็คือมันจะไม่ใช่เป็นแบบเขาอะไรนะ alone อีกต่อไปแล้วแต่ว่าเป็น family จริงๆใช่
อันนี้คือแบบเป็นทางการแบบเป็นทางการจริงๆก่อนอันนี้อาจจะเป็นแค่เหมือนแบบเรียกเรียกกันเฉยๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเป็นเหมือนกับแค่เออเนี่ยเขาเป็นพวกอะไรนะเป็นเหมือนกับคนที่เล่นเกมด้วยกันบ่อยเออใช่เล่นด้วยกันบ่อยแต่หลังจากเนี้ยมันจะไม่ใช่แล้วมันจะเหมือนกับเป็นสังกัดสังกัดหนึ่งเลยมากกว่าในความคิดกูนะ
แก๊งโบบานะ เออ อืมอืมก็ต้องดูว่าในอนาคตเขาจะทำอะไรต่อเพราะต้องบอกเลยว่าคือกลุ่มกลุ่ม
ใช่
content creator กลุ่มเนี้ยพี่เอกแล้วก็เพื่อนๆเขาเนี่ย
อืม อืม
คือ เรียกว่าไงมีอิทธิพล
อืม
คือต้องใช้คำนี้นะมีอิทธิพลต่อวงการเกมเราค่อนข้างมากเพราะว่าสังเกตได้ว่า
อืม อืม
เวลาเขาเล่นเกม
อืม
หรือทำอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นกระแสในวงการเกมไปเลย
อืมอืมใช่ใช่ใช่ก็ต้องมาจับตากันดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่มีการเปลี่ยนชื่อจากโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่เป็นใส่นัวแฟมิลี่นะครับผม
ครับผม
ครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้ส่วนใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจของกวนไซใส่นัวแฟมิลี่ด้วยนะครับอ่า โอเคครับผม
ยังอาจจะไม่ชินตอนนี้
ใช่ยังไม่ชินยังไม่ชินยังพยายามจะกวนโบ๊ะบ๊ะอยู่ <laughs> โอเคผมก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports เนี่ยก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปครับไปครับ